<laughs> ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายอะไรนะครับอาจารย์วรงค์ยมาภัยผู้ฟังของผมนะครับที่มักจะเสริมข้อมูลความรู้มาให้เห็นบอกว่าผมบ่นอยู่ว่าแถววังบูรพาเป็นยังไงเมื่อวานนี้พูดถึงร้านหนังสือใช่ไหมครับนี่เป็นภาพที่หดหู่ใจนะ <laughs> ก็ขอบคุณที่ส่งมาเพราะผมไม่ได้ไปวังบูรพานานแล้ว อาจารย์วรงค์ เอ่ยชื่อเลยนะอาจารย์อย่าว่าผมนะ <laughs> บางครั้งผมก็อยากจะเอ่ยชื่อเพื่อแสดงความขอบคุณอย่างเปิดเผยบางครั้งก็เกรงใจเอ๊ะเขาจะโอเคหรือเปล่านะครับเอาวันนี้ เป็นภาพร้านหนังสือ และสำนักพิมพ์นะแพร่พิทยา อาจารย์วรงค์ยมาภัยบอกว่าวังบูรพาตอนนี้เงียบเหงา ก็ส่งภาพมาให้ดูเพราะผมบ่นว่า มันเป็นยังไงก็ไม่รู้คิดถึงร้านหนังสือเก่าๆรวมสารบรรณสาร วังเนี่ยแพร่พิทยาคลังวิทยาอะไรก็แล้วแต่ วังบูรพาเงียบเหงา ร้านหนังสือ ไปเสียส่วนใหญ่แล้ว ก็คือจากไปขึ้นสู่สวงสวรรค์ <laughs> นะฮะคือปิดตัวแล้วก็ยังอาคารยังอยู่ ไม่ได้ทุบทำลายนี่ผมเดาเอานะครับเข้าใจว่าพื้นที่เป็นที่ของสำนักงานทรัพย์สินแล้วก็มาเซ้งกันตั้งอาคารอะไรเงี้ยนะครับเมื่อเจ๊งแล้วก็ปิดตัวถ้าจะปรับเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็คงจะมีการทำอย่างอื่นได้แต่ว่าจิโกหลังวังเดี๋ยวนี้กลายเป็นละครเวทีรัชดาลัยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันก็ย้ายไปในที่อื่นๆเยอะเลยกรุงเทพเป็น จุดที่เราไปเดินเล่นซื้อของช้อปปิ้งนั่น downtown Bangkok เนี่ยมันมีหลายที่เลยนะครับ แต่ว่าวังบูรพาคือศูนย์กลางแห่งแรกที่ใครต่อใครที่เข้ามาอยู่กรุงเทพหรือคนอยู่กรุงเทพก็จะต้องไปเดินดูช้อปปิ้งหาอะไรกินกันโอ้ยดูหนังคิงส์ควีนแกรนที่นั่นนะครับถ้าไม่พอใจก็ไป นิดนึงไปประตูน้ำแล้วก็ไปดูอะไรพาราเมาเมโทรโรงหนังประตูน้ำ ตอนหลังมีสยามแล้วก็ไปสยามลิโดสกาล่าแถวคลองผดุงกรุงเกษมก็ไปดูโรงหนังกรุงเกษมโอ้ผมเป็นนักดูหนังที่ยอมเสียเงินดูหนังเพื่อฝึกภาษาอังกฤษจะได้สอบชิงทุนไปต่างประเทศนะครับดูหนังประจำวังบูรพาก็ไปแล้วแพร่พิทยาคลังวิทยาผดุงศึกษาไปหมดอาจารย์วรงค์ว่าอย่างนั้นนะครับ